สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BossZii Castgaming นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีปั๊มของ Minecraft นะครับ แบบว่าปั๊มอะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูครับ โอ้ยแหลกจังวะ ครู่นะครับ นี่ผมก็เปลี่ยนมาเล่นเวอร์ชันนี้แล้วนะครับ ลองปรับเป็นอย่างนี้ดิ โอเค สมมุตินะ ดูเพชรผมสิครับ61ก้อนสมมุติผมเอา Emerald ครับ หยิบมา2ก้อนครับ นะครับ ดูนะครับ เห็นช่องแรกไหมครับ เปลี่ยนเป็นช่อง2ครับ แล้วกดค้างครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนี่ ต้องยืนชิดมุมนะครับ ของจะเด้งเข้าตัวครับ นี่ เห็นไหมครับ5ก้อนแล้วครับ ฟึบ8แล้วครับ ฟึบ13แล้วครับ21แล้วครับ เป็นไงครับ โห สุดยอดครับ ผมก็ไปดูคลิปของอื่นมานะครับ แต่ผมอยากรีวิวให้ดูนะครับ เพื่อพวกคุณไม่ได้ติดตามช่องนั้นนะครับ ช่องของน้องคนนั้นนะครับ เป็นไงครับ สุดยอด ปั๊มได้ทุกอย่างเลยครับ สมมติเอา นี่อันหนึ่งก็ได้ บล็อกนรกเนี่ย ฟึบ หนึ่ง ฟึบ นี่ครับ มันจะเพิ่มขึ้นเยอะเรื่อยๆนะครับ ฟึบ 5 8ฟึบ ฟึบ เห็นไหมครับ เป็นไงล่ะครับผม เอาไปใช้กันได้นะฮะ เพื่อแบบของหมดจริงๆนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ
What the f was that?